ผมว่าชอบที่มาของรัฐธรรมนูญฉบับนี้ไหมไม่ชอบ ถามว่าสาระหลายเรื่องอย่างวุฒิสภามาจากสรรหาชอบไหมไม่ชอบ นะครับแต่ผมคิดว่าไปได้ แล้วที่พรรคประชาธิปัตย์ประกาศว่าอยากจะให้รับฉบับนี้เนี่ยก็เพราะว่าผมคิดว่ามันทำให้ความแน่นอนทางการเมืองเกิดขึ้นและบ้านเมืองมันเดินไปข้างหน้าได้ นะครับผมไม่เคยพูดว่าถ้าไม่รับแล้วไม่มีเลือกตั้งภายในปีนี้หรืออะไรแต่ผมบอกได้ว่าถ้ารับ ไอ้ความแน่นอนในเชิงกรอบเวลามันเกิดขึ้นทันทีถ้าไม่รับมันมีความไม่แน่นอนเกิดขึ้นอีกหลายจุดจะได้ฉบับไหนจะแก้ไขอย่างไรกรอบเวลาในการทำกฎหมายลูกจะเป็นอย่างไรกรอบเวลาที่จะมีการเลือกตั้งหรือจะมีอาการแทรกซ้อนขึ้นมาอีกเพราะว่าบอกว่าไม่รับแปลว่าอย่างนั้นแปลว่าอย่างนี้เพราะฉะนั้นเราถึงบอกว่าวันนี้เนี่ย ประชาชนเนี่ยทุกข์กับการเมืองที่มีปัญหามาสองปี นะครับเศรษฐกิจมีปัญหาความไม่สงบมีปัญหานะครับถึงเวลาเดินหน้ารัฐธรรมนูญนี้ไม่ได้ดีเลิศ แต่ดีพอที่จะทำให้บ้านเมืองเดินข้างหน้าแล้วก็ไปแก้ไขเอา ผมพูดอย่างนี้เนี่ยผมขอย้ำว่าผมอยู่ในเหตุการณ์เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า วันนั้นเนี่ยผมก็จำได้ว่าเคยมีคนพูดว่ารับปีสามสี่ไปก่อน
ครับ
แต่วันนั้นไม่เหมือนวันนี้เพราะวันนั้นรัฐธรรมนูญปีสามสี่เปิดช่องให้สืบทอดอำนาจมันจึงเกิดปัญหาแต่วันนี้ฉบับปีห้าสิบมันไม่ได้สืบทอดอำนาจแบบนั้นเพราะนั้นหลังจากการเลือกตั้งเนี่ยสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็ต่อมาเลือกวุฒิสภาอีกเกินครึ่งหนึ่งนิดหน่อยเนี่ยก็จะไปว่ากัน นะครับผมทราบนะครับว่าเมื่อสักครู่ท่านประธานอุทัยท้าตัดคอท่าน แต่ว่าผมอยากจะเรียนว่าจริงผมก็ไม่ประสงค์นะครับเพราะไม่รู้จะเอาคอท่านไปทำอะไร แต่ว่า แต่ว่าการแก้ไขเนี่ยผมมั่นใจว่าเกิดขึ้น ไม่ว่าฉบับนี้หรือฉบับไหนนะครับขอถ้าคมช.รัฐบาลไปหยิบฉบับไหนมาใช้กรณีไม่รับเนี่ยการแก้ไขเกิดขึ้นแน่นอนที่ผมกล้าพูดอย่างนี้เพราะว่า ผมเชื่อว่าพรรคการเมืองที่จะเข้าไปอยู่ในสภาหลังการเลือกตั้งเนี่ยมีสองพวกเท่านั้นเอง พวกหนึ่งคือไม่เอาฉบับนี้อยู่แล้ว อีกพวกหนึ่งคือบอกแล้วว่ารับแล้วจะไปแก้ไข ดังนั้นเนี่ยทุกพรรคเนี่ยเห็นพ้องต้องกันว่ายังไงก็ต้องแก้ไขจากฉบับนี้ ผมจึงมองไม่เห็นว่าผมจึงมองไม่เห็นว่าจะไปสรุปได้อย่างไรว่าหนึ่งคนที่เข้าไปอยู่ในสภาเป็นพวกได้ประโยชน์จากฉบับนี้จะไม่แก้ไขผมบอกได้เลยนะครับถ้าผมลงผู้แทนแล้วได้รับเลือกตั้งเป็นผู้แทนเนี่ยผมไม่ได้คิดว่าผมได้ประโยชน์จากฉบับนี้ผมไปเป็นผู้แทนผมก็จะยกมือแก้ไขฉบับนี้และผมเชื่อว่ามีคนเกินกึ่งหนึ่งของรัฐสภาที่คิดเหมือนผมเพราะฉะนั้นผมมั่นใจว่าแก้ไขได้
คุณอภิสิทธิ์เป็น ครับ
นะครับและการที่ประชาชนเข้าชื่อ ได้ในการแก้ไขรัฐธรรมนูญซึ่งไม่เคยมีสิทธินี้มาก่อนจะเป็นแรงกดดัน ไม่มากก็น้อยต่อพรรคการเมืองให้มีการตอบสนองเพราะฉะนั้นผมยังมั่นใจว่าฉบับนี้แก้ไขได้แล้วก็ถ้ารับไปเนี่ยบ้านเมืองก็เดินหน้าได้นะครับกลับคืนสู่สภาวะปกตินะครับมันไม่เลิศเลอมันไม่สมบูรณ์นะครับแต่มันก็ไม่ได้เลวร้ายอย่างที่หลายคนกลัวนะครับนี่คือแนวทางที่ผมมองจากสภาพความเป็นจริงที่ติดตามการร่างแล้วก็จากประสบการณ์การทำงานการเมืองมาประมาณสิบห้าปี
ครับ